สวัสดีครับ วันนี้หาไต่แมงกอกครับผม นี่ครับ หาแมงกอกครับ หาแมงกอก หาแมงครับผม ว่าบ่รู้ว่ามันสิออกบ่ออกครับ ก็หาไปแล้วครับ หาอยู่หากินครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผม หาอยู่หากินตามภาษาแล้วครับ นี่ครับ หาเบิ่งย่างเบิ่งแล้วครับ บ่รู้ว่าสิมีบ่มีครับ ก็เมื่อคืนนี่เพิ่นว่ามันออกอยู่ครับ แต่มื้อนี้สิออกบ่ออกก็ย่างเบิ่งหาเบิ่งไปแล้วครับ นี่แหละครับ มันสิออกนำเหง้าอ้อยจังซี่แหละครับ นี่ มันออกมันก็จะออกนำเหง้าอ้อยจังซี่แหละครับ นี่ อยู่ในจังซี่แหละครับ ถ้ามันออกนะครับเนาะ ถ้าบ่ออกก็ มันก็อยู่ในเฟียงจังซี่แหละครับ มันก็สิไต่งอมๆ งอมๆ ออกมานะครับ ถ้ามันมีครับ ถ้ามันมีมันสิไต่ออกมาจังซี่แหละครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าก็ลองเบิ่งครับ มันสิเห็นบ่เห็น สิออกบ่ออกครับ เพราะว่ามันบ่ทันเห็นเนาะครับเนาะ หาเบิ่งอยู่ครับ จะได้บ่ได้ หาไปครับ ย่างหาย่างเบิ่งไปนะครับ นี่แหละครับ มันสิมีบ่มีครับ ก็นี่แหละครับ มันสิออกนำเงาๆ สิครับ ถ้าฝนบ่ตกแน่ก็ ถ้าฝนลงมาอีกก็สิออกอยู่ดอกครับ นี่ฝนบ่ลงครับเนาะ ฝนบ่ลง ต้องให้ฝนลงอีกจักรอบหนึ่งครับ ฝนลงอีกจักรอบจักเราแล้วครับ ฝนมาอีกจักรอบมันจังสิออกครับเนาะ ถ้าเบิ่งอยู่ครับ นี่ครับ บ่ บ่ นี่ครับ ผู้คนก็ถามหาครับ ผู้ขี่รถไกลไปไกลมาก็ถามเบิ่งว่า เออ มันมีบ่ มีบ่ครับ จังซี้ นี่ก็ เฮาก็แย่งหาไปจังซี้ล่ะครับ มันก็ออกจังซี้ล่ะ เพิ่นว่ามันออกอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ทันเห็นจักตัวดอกมื้อนี้ มิดอิ่มซิม กำลังหาแล้วครับ ย่างหาย่างไปแล้วครับ เปียงนี่บ่ทันออกบ่ นี่ครับ แต่เก่ามันก็ออกอยู่แถวๆ นี้แหละครับ ทุกปีมันก็ออกอยู่นี่ละ มาแปลงนี้บ่เคยพลาดครับ ปีใดปีนั้น เดี๋ยวจะข้ามไปอีกแปลงหนึ่งครับผม แปลงอ้อยงามๆ ครับ มาเบิ่งแปลงนี้ครับผม ครับ ว่าสิออกบ่ออกครับนี่ อู้ แปลงนี้อ้อยงามครับ ก็หาเบิ่งครับ หาส่องหาเบิ่งไป ส่วนมันออก มันออกไปไต่จังซี่แหละครับ ในเงานี่ครับ คุบๆ ออกมาจังซี่แหละครับ แต่ว่าก็บ่ทันเห็นเนาะครับเนาะ บ่ทันเห็นเลยมื้อนี้ บ่เห็นเลย บ่ คือสิบ่ได้อยู่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย ถ้ามันออกมันสิไต่บุ่มๆ บอมๆ จังซี่แหละครับ ไต่นำร่องนะครับ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่แหละครับ ถ้ามันออกครับ ก็บ่เห็นครับผม เอา ได้จังได๋สิให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม สวัสดีครับ